วันนี้ผมจะมาแนะนำ ทำความรู้จักกับ ขลุบย่ำฟางและ ย่ำข้าวดีดฟันหลอนะครับออยู่ในตัวเดียวกันนะคราวนี้จะมาดูลักษณะพิเศษของ ขลุบย่ำฟางและข้าวดีดฟันหลอเนี่ยมันต่างจากขลุบทั่วๆไปอย่างไรนะครับผมอ่าอันแรกอันแรกเลยประการแรกเลยคือ ใบครับนะใบของขลุบ นะมันจะขุดดินได้นะ นี่ลักษณะที่แตกต่างนะอ่า อันที่สองก็คือ ลูกย่ำสองลูกเนี่ย จมน้ำนะครับ อันที่สามก็คือ ลูกหน้าจะจะเป็นฟันหลอนะครับ ประการที่สี่ก็คือ จะมีเหล็กแบนครอบแกนเพลานะเพื่อลดการ พันของหญ้าหรือฟางนะ ประการที่ห้านะ ประการที่ห้า ก็คือจะมีถังหยดน้ำหมักจุลินทรีย์ ตัวนี้คือสำคัญครับ ที่ผมบอกว่าสำคัญเพราะอะไร เพราะตัวนี้แหละครับ ที่มันจะสามารถ บอกได้ว่า ขลุบ ย่ำฟางฟันหลอหรือจะเป็นขลุบย่ำข้าวดีดฟันหลอนะ คือมันอยู่ในตัวเดียวกันแต่ต่างกันตอนทำงานนะตอนเขาเรียกว่าตอนปฏิบัติหน้าที่นะ ก็มาดูว่ามันต่างกันอย่างไรครับผม ครับอ่าสิ่งที่แตกต่างอ่าที่ผมจะบอกให้ท่านผู้ชมได้ชมและเข้าใจนะนะครับ อ่าถ้าเป็นขลุบย่ำฟางฟันหลอ ถัง หยดจุลินทรีย์ตัวนี้ จะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางลงไปนะ หยดลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็น ขลุบ ย่ำข้าวดีดฟันหลอ ก็จะใช้สารปรับปรุงดิน ตัวนี้ลงไป แทนจุลินทรีย์หมักฟางนะเพราะฉะนั้นถังใบนี้มีใส่อยู่สองอย่าง ถ้าย่ำฟางใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟาง ถ้าย่ำข้าวดีด ให้ใช้ สารปรับปรุงดินใส่เข้าไปหยดก็คือเอาไปหยดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถังหยดตัวนี้มีความสำคัญมากนะ บางคนนะบางคนเขาไม่เข้าใจโอ้ยถังหยดทำไม่ยาก ใช่ครับเพราะทำในแนวของท่านไม่ยากแต่มันได้ผล ดังเช่นที่ผมทำหรือไม่อีนี้คนละเรื่องกันนะครับผม เพราะนั้น ถังหยดอันเนี้ยผม ได้ทดสอบมาแล้วมีประสิทธิภาพเหนือกว่าถังหยดใดๆที่ท่านใช้ก็แล้วกันนะ สามารถที่จะควบคุมการหยดได้ทั่วทั้งแปลงเพราะของเรามันใช้ ขณะที่ ขลุบของเรานี่ทำงานเนี่ยมันจะ ย่ำไป หยดไป ไม่เสียเวลาไม่ต้องมาใช้เวลามาต้องฉีดพ่นหรือมาหาวิธีอื่นๆไม่ต้องเลยจะใช้ไปในคราวเดียวกันขณะที่ขลุบย่ำฟางและข้าวดีดฟันหลอตัวนี้ทำงานครับผม ขลุบย่ำฟางและข้าวดีดฟันหลอชุดนี้นะ อ่า เป็นออเดอร์ เป็นออเดอร์ที่ ที่เจ็ดนะ เป็นออเดอร์ที่เจ็ด ต่อจากคุณ เอ่อเกียรติทวี อ่าเกียรติทวีอำเภอเมืองสุรินทร์ อ่าอันนี้เป็นออเดอร์ของคุณบุญนาคสตะ นะ อยู่ หมู่สิบสี่ตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ เอ่อ คุณบุญนาคเนี่ย เอ่อใช้เวลา สั่งจองมา เกือบเดือนนะเกือบเดือนนะ เอ่อแรกๆก็พอเอ่อ ติดต่อมาหาผม ก็มา เล่าให้ผมฟังว่าเขาจะเอาไปย่ำ ข้าวดีด นะ ผมบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออ ก็ใจเย็นๆสักหน่อยนะเดี๋ยวผมจะทำให้ใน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 ที่จะเอาไปย่ำฟางก็ได้ ย่ำข้าวดีดก็ได้ จึงเป็นเอ่อ ขลุบย่ำฟาง และข้าวดีด ฟันหลอ ที่ท่านเห็นณเวลานี้นะครับผม เอ่อนอกจาก คุณบุญนาคที่จะไปย่ำ ข้าวดีดแล้วเนี่ยมันก็มีอีกเจ้า ออเดอร์ที่ที่หกก็คือคุณเกียรติทวีนะ นั่นอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นั่นก็เอาไปย่ำข้าวดีดนะก็คือ เอ่อ ผมทั้งสองรายเนี่ยอยู่อีสานทั้งหมดเลยนะอีสานใต้นะสุรินทร์กับบุรีรัมย์นะ ก็เป็นอยู่ทางอีสานใต้ข้าวดีดทำไมเยอะนะโดยเฉพาะคุณเกียรติทวีเนี่ย เออมาบ่นให้ผมฟังว่าเออผมทำยี่สิบแปดไร่ได้ข้าวไม่ถึงสองตัน นะด้วยด้วยทั้งสองท่านเนี่ยผมจะบอกให้ฟังว่า เออ เออผมจึงมีโครงการ สารปรับปรุงดินแอดวานซ์นะครับ ก็หมายความว่า ทั้งสองท่านเนี่ย ผมจะส่งสารปรับปรุงดินไปให้ท่านละ หนึ่งร้อยลิตรนะ โดยที่ยังไม่ต้องจ่ายสตางค์ผมแต่บาทเดียว นะ ไม่ต้องจ่ายนะ ผมบอกว่าเอาสารปรับปรุงดินของผมเนี่ยไปย่ำข้าวดีด นะเมื่อซื้อ ขลุบจากผมไปแล้วจะไปย่ำข้าวดีดเนี่ยผมให้สารปรับปรุงดินไปด้วย แล้วเวลาได้ผลผลิต ในแปลงที่เราเอาไปย่ำเนี่ย ค่อยมาจ่ายผม นะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการ advance สารปรับปรุงดินคือเอาไปใช้ก่อน นะยังไม่ต้องจ่าย นะใช้ก่อนจ่ายที่หลังนะแล้วสิ่งที่จะจ่ายก็คือในสิ่งที่เราไปทำไปแก้ปัญหานั่นแหละครับนะ นาแปลงที่เราเอาสารปรับปรุงดินไปเอาเอาเอาไปย่ำไปหยดไปหมัก นั่นแหละ หลังจากปลูกข้าวแล้วได้ผลผลิตค่อยเอา ขายผลผลิตแล้วค่อยเอามาจ่ายผมนี่คือโครงการ Advance สารปรับปรุงดินครับผม ครับทุกครั้ง เวลาผม รับ รับออเดอร์แล้วจะส่ง ไปให้ คุณบุญนาคนะที่บุรีรัมย์เนี่ย ผมจะรีวิววิธีการใช้ให้ทุกครั้งนะก็คือผมจะเอารถไถผมเนี่ยติดตั้งแล้วก็ทดสอบ ถังหยดนะทดสอบการทำงานให้ครบถ้วนแล้วผมค่อยส่งไปนะส่งขนส่งนะส่งขนส่ง ขนส่งศูนย์บริการรับสินค้าเนี่ยอยู่ตำบลเดียวกับผมนะ ตำบลเดียวกับผมนะก็จะส่งไปให้นะอยู่ไม่ไกลนะอยู่ไม่ไกล ก็ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ในวันนี้แหละครับผมนะก็มาดูว่าสิ่งที่จะมีก็มีเนี่ยครบชุดเนี่ยนะทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยครบชุดพร้อมใช้เลยสลงสลัก อ่ะสายให้ใหม่หมดนะแล้วก็มีแถมอันนี้คือกระบองดัดใบ นะ กระบองดัดใบ ก็คือใบเนี่ย ถ้าเวลาใช้งานไปไปโดนตอโดนหินโดนอะไรมันอาจจะคดงอไม่ไม่เข้ารูปอย่างนี้นะนะลักษณะของการเข้ารูปนะให้ให้ให้ท่านผู้ชมดูนะ ลักษณะใบเนี่ยลักษณะแหลมเนี่ยมันจะ ขึ้นมานะอย่างนี้มันถึงจะขุดขุดขุดดินได้ได้ได้มีประสิทธิภาพเราจะเห็นฮะ อ่าผมจะตั้งไปแต่ถ้าใบเนี้ยมันบิดงอทำให้ทรงตรงนี้มันเสียเนี่ย ท่านก็เอาไอ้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 ตัวเนี้ยดัดนะก็สมมุติอ่ะอ่ะสมมุติอันนี้นะมันคดงอแล้วก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปเลยแล้วก็ดัดนะดัด ดัดดัดคาอย่างเงี้ยนะนะมันก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะให้ไปนะ สำหรับใบใบเล็กกับใบกลางนะเอ่อใบเล็กคือข้างหลังเนี่ยไอ้นี่ใบเล็กไอ้นี่ใบกลางส่วนใบใหญ่มันไม่มีปัญหานะใบใหญ่ไม่มีปัญหาเรื่องคดงอนะเพราะว่าใบมันใหญ่แข็งแรงแต่ใบเล็กเนี่ยมันบางครั้งมันก็มีครับเท่าที่ผม ใช้มาก็จะมีปัญหาส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวนะวิธีการใช้อีกครั้งหนึ่งครับผม ครับอ่าอ่าสมมุติว่าเวลาเราจะปรับนะให้ลูกหน้าและลูกหลังเสมอกันเนี่ย อ่าเราจะต้องปรับที่แขนกลางนะ เอ่อข้อแนะนำนะครับในเรื่องของแขนแขนกลางเนี่ย ในกรณีที่ท่านจะใช้ขลุบ ย่ำฟางและย่ำข้าวดีดฟันหลอของผมเนี่ย เออขอผมแนะนำว่าไม่ไม่ไม่ควรที่จะไปใช้ร่วมกับ อุปกรณ์ตัวอื่นคือเอาไว้ของมันโดยเฉพาะเลยนะพอปรับได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เอาอีตัวเนี้ย อ่ะอยู่คงที่เลยนะติดอยู่กับไอ้ชุดของมันเลยเวลาจะใช้ก็มาเสียบไม่ต้องปรับอีกนะนี่คืออันหนึ่งที่ผมเป็นข้อแนะนำนะ แต่ถ้าใครขยันปรับก็ไม่เป็นไรนะเพราะเวลาเราเราใช้เนี่ยเราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวอื่นปั๊บเนี่ยเราต้องไปปรับ ให้เข้ากับอุปกรณ์นั้นๆทุกครั้งไปใช่ไหมครับนะแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ขลุบย่ำฟาง เอ่อและย่ำข้าวดีดฟันหลอของผมเนี่ย ถ้าปรับแล้วเนี่ยมันจะอยู่คงที่ตลอดนะจะใช้อย่างนี้ได้ตลอดเลย และอีกประการหนึ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะ ขณะใช้งาน จะต้อง กด control ให้ต่ำสุดคือให้จมเลยนะอย่าไปค้างเพราะเพราะบางคนมีความเคยชินกับไปใช้ตัวปั่น หรือโรตารี่ที่ตัวปั่นอยู่เนี่ย เคยตั้งระดับนี้ไว้เนี่ยพอมาใช้กับขลุบย่ำฟางของผมเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้คือมันมันจะไม่กดลงมันจะแขวนนะเพราะฉะนั้นเวลาเอาเอาไปติดเอ่อเอ่อขลุบย่ำฟาง เอ่อและข้าวดีดฟันหลอของผมจะต้องเวลาใช้เวลาวาง ให้กด control จมเลยให้สุดให้สุดเลยนะแล้วน้ำหนักตัวนี้มันจะกดได้เต็มที่และจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะนี่คือเอ่อข้อสำคัญเลยผมผมเป็นห่วงนะเพราะบางคนทำไมไม่ได้ผลเลยเพราะวาง control ไม่จมก็คือมันจะแขวนพอแขวนแล้วเนี่ยน้ำหนักตรงนี้มันกดลงไปใบมันขุดดินไม่เข้าครับผม นี่นะครับวิธีทำงานลูกหน้าและลูกหลังมันจะต้องเสมอกัน เดี๋ยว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 ผมจะปรับใหม่เพราะดูแล้วลูกหลังยังแขวนนิดหน่อยเห็นไหมครับนะอย่างนี้อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องคลายแกนกลางออกมาหน่อยเพื่อให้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 ลูกหลังเนี่ย กดลงไปอีกนะครับผม ครับอ่าตอนนี้ได้แล้วนะอาจะเห็นไหมครับนี่นี่ผมปรับขยายออกไปให้ยืดออกไปอ่ามันก็จะทำให้ลูกหลังเสมอกับลูกหน้านะอ่าตอนนี้โอเคแล้วนะครับคราวนี้เวลาหยดเราก็สามารถหยด หยดไปย่ำไปหยดไปได้เลยนะ ลักษณะหยดไม่ต้องไม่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 ต้องมากนะขนาดเนี้ยพอนะ นะ เพราะถ้ามากปั๊บมันก็จะเร็วนะค่อยๆหยดไปย่ำไป ไปเรื่อยๆนะมันอยู่ที่ว่าเราจะเฉลี่ยให้มันเอ่อ ไร่ละกี่ลิตรอะไรทำนองเนี้ยนะก็ควบคุมด้วยด้วยวาล์วตัวนี้ก็แล้วกันนะลักษณะย่ำไปทำงานไปพอทำงานเสร็จมันก็หยดเสร็จพอดีครับผม ครับผมมาผมจะขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหยดนิดหน่อยนะครับผม เรื่องการหยดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเอ่อเอ่อจะหยดในพื้นที่เท่าไหร่เอาเอาเท่าประสบการณ์ของผมนะ ถังหยดใบเนี้ย บรรจุ หกสิบลิตรนะ อันนี้หกสิบลิตรเนี่ยถ้าเรา เอ่อหยดหัวเชื้อจุลินทรีย์หมักฟางเนี่ย นะก็มันจะได้สองไร่นะเพราะนั้นการหยดที่จะได้สองไร่ต้องเปิดแค่ขนาดนี้นะครับนะถึงจะได้สองไร่ ถ้าเปิดแรงกว่านี้มันไม่ไม่ถึงสองไร่นะครับนะมันจะหมดก่อนนะเพราะนั้นการควบคุมการหยด ถ้าถ้าเราใช้ วิธีการหยดที่เหมาะสมเนี่ยมันจะพอดี เราใส่ไปหกสิบลิตรเราจะย่ำไปหยดไปเนี่ยได้สองไร่นะได้สองไร่โดยประมาณนะก็คือ เอ่อถ้าสมมุติว่า เอ่อเราเราจะหยด เอ่อไม่ค่อยมากเอ่อ ไม่ใช่หมายถึงเอ่อเราจะหยดแบบแปลงไม่ใหญ่นะแปลงไม่ใหญ่แต่จะใช้เอ่อเนื้อน้ำยาขนาดนี้ เพื่อให้มันหมดพอดีเราก็เปิดให้แรงกว่านี้แต่ถ้าเราต้องการให้พอดีกับสัดส่วนของ จุลินทรีย์กับพื้นที่นา สมมุติว่า หกสิบ ไร่ละสามสิบลิตร ก็เปิดขนาดนี้แหละครับ หกสิบลิตรได้สองไร่อันนี้นี่ที่ที่ผมแนะนำนี่ตามประสบการณ์นะคราวนี้ไอการที่มันไหลแต่ละข้างไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะเพราะมันอยู่ที่ เขาเรียกอะไรระดับถ้าเรา กดตรงนู้นมันก็จะไหลทางนี้ใช่ไหมนี่มันอยู่ที่ระดับตรงนี้นะเวลาทำงานไปมันจะโคลงเคลงไปบ้างก็เรื่องธรรมดาแต่ทั้งสอง สรุปแล้วไหลขนาดนี้มันจะได้ หนึ่งถังหกสิบลิตรได้สองไร่ครับผม ตอนนี้ผม เอา ขลุบย่ำฟาง และ ข้าวดีดฟันหลอของคุณ บุญนาคสตะเรียบขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปส่งที่ศูนย์รับสินค้านะครับศูนย์นครสวรรค์ก็ครบถ้วนทุกอย่างนะ เดี๋ยวเราจะไปส่ง ขลุบย่ำฟางฟันขลุบขลุบย่ำฟางและย่ำ ข้าวดีดฟันหลอนะ ตอนนี้มันมีชื่อเพิ่มขึ้นมาคือมันไม่ได้ย่ำฟางได้อย่างเดียวนะมันย่ำข้าวดีดได้ด้วยนะครับก็จะเป็นขลุบย่ำฟางและข้าวดีดฟันหลอ ขนาดกลางนะเมตรห้าสิบนะเอาไปใช้กับรถไถ คูโบต้าสามสิบหกแรงนะ ว่าอย่างนั้นครับผม มาถึงแล้วนะ เอาเอาลงแล้ว โฟกลิฟต์ลง เดี๋ยวเอาไว้บนเลทนะ บริษัทเนี้ย ที พี Logistics นะนะ อ่ะครับผมเรียบร้อยแล้วครับอ่าไปให้คุณ บุญนาคสตะบุรีรัมย์นะก็ ค่าส่งเท่ากับคุณ เกตทวีเลยนะก็คือ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ มารับเองที่ศูนย์นะครับเพราะว่าของใหญ่ๆเขาไม่ส่งถึงบ้านนะโอเคนะครับผมเอาเอ่อ เอ่อพอคุณสตะเอ่อคุณเอ่อบุญนาคสตะได้รับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่รถไถแล้วก็ ลอง ทดลองย่ำนะหรือ ถ่ายคลิปการย่ำการใช้งานขณะ ทำงานเนี่ยมาให้ดูบ้างนะครับผม จะได้เอาแชร์ให้ พวก เอฟ ซี ได้ชมผลงานของการ ย่ำข้าวดีดครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม